เจริญธรรมครับ วันนี้ผมอยู่หน้าศาลเจ้าสุยบุญต๋องหรือศาลเจ้าหล่อโรงจังหวัดภูเก็ต เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศในช่วงเทศกาลกินเจกันนะครับ
ที่ฝั่งตรงข้ามศาลเจ้าสุยบุญตอง มีร้านเล็กๆ ขายห่อหมกเห็ดแครงและอาหารเจอีกเล็กน้อย ห่อหมกเห็ดแครงที่ผ่านการปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำมาใส่ใบตอง และก็ห่อเป็นห่อสี่เหลี่ยม จากนั้นนำไปปิ้งบนเตาถ่าน ห่อหมกที่นี่ขายห่อละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ
คุณอาขายเห็ดแครงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบสามสิบปีนะคะ ปกติอะค่ะ เห็ดแครงถ้าไม่ใช่ช่วงกินเจขายไหมคะ
ขายค่ะ ขายแต่น้อย
เหรอคะ
น้อย
แต่น้อยนะคะ
ไม่เยอะค่ะ
ค่ะ แล้วปีนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีมากค่ะปีนี้
คุณอาทำไมถึงขายเห็ดแครงคะ
ก็ ตอนแรกพี่สาวเขาทำขายก่อนอะ พอพี่สาวเขาเสียก็เลยมาทำต่อ
ค่ะ การที่เราได้ขายอาหารเจ เรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันก็ดีนะ เพราะว่ามันขายง่ายไง คนเยอะ ขาย
ค่ะ
ดีกว่าปกติ
ค่ะ แล้วช่วงที่ไม่ใช่ช่วงกินเจเราขายนี่มีคนซื้อทานไหมคะ
ทานแต่มา มาทีละคนสองคนน้อยมาก คนไม่ค่อยมาซื้อแบบ แบบเจอะ เจเขามาซื้อกันเยอะ ๆไง
อ๋อ ถ้าไม่ใช่เจนี่ขายวันหนึ่งเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ น้อยๆประมาณสัก
ขอประมาณเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามสิบ ห่อแค่นั้นน่ะ
อ๋อ นะคะ ก็แสดงว่าก็ยังมีคนทานเจใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ
ค่ะ เออ แล้วคุณอาทานเจไหมคะ
ปกติไม่ค่อยทานอะ นอกจาก ไม่ นอกจากขายเจ
ค่ะ แล้วทานช่วงเจทานเจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะในการที่เราทานเจอะค่ะ
มันก็ดีนะ ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์ <chuckles> มันก็ดี
มาดูทางเข้าศาลเจ้าสุยบุญตองกันค่ะ ศาลเจ้าสุยบุญตองตั้งอยู่บนถนนพัฒนา ซึ่งตอนนี้ทั้งสองฝั่งของถนนรอบศาลเจ้าเต็มไปด้วยร้านอาหารจำนวนมาก วันนี้จะพาชมโรงครัวภายในศาลเจ้ากันค่ะ ในช่วงเทศกาลกินเจ ที่โรงครัวจะมีอาหารให้พี่น้องที่ถือศีลกินผักเข้ามาทานฟรีค่ะ สำหรับคนที่จะเข้าโรงเจต้องใส่ชุดขาวนะคะ หรือไม่ก็ใส่เสื้อเหลืองได้ค่ะ นอกจากอาหารแล้วยังมีน้ำให้ดื่มฟรีค่ะ เรามาดูบรรยากาศร้านอาหารที่ถนนพัฒนากันค่ะ อากาศวันนี้ร้อนมากๆเลย ระหว่างทางเราพบขนมสี่ขา ซึ่งเป็นขนมที่นิยมทานที่ภูเก็ตค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ถนนระนองค่ะ บริเวณแยกระหว่างถนนพัฒนาและถนนระนอง จะมีตลาดชำชาค่ะ ระหว่างทางผ่านร้านขนมหวาน น้องชายบอกว่าขอแวะทานขนมหน่อยค่ะ ที่ร้านนี้มีน้ำสมุนไพรบรรจุขวด ภายในร้านมีขนมหวานให้เลือกมากมายค่ะ ก่อนจากกันเรามีแผนที่ตั้งของโรงเจสุยบุญตองมาฝากค่ะ ที่หมายเลขหนึ่งคือที่ตั้งของศาลเจ้าค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ